ไปต่อทางด้านฝ่ายปกครองหาดใหญ่นะคะได้บุกจับกลุ่มวัยรุ่นค่ะได้มั่วสุมนะคะจัดปาร์ตี้ยาเสพติดกันค่ะและสามารถจับกลุ่มเอเย่นค้ายาไอซ์ได้หนึ่งรายแล้วก็เยาวชนอีกแปดรายค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะทางด้านนายสมศักดิ์จันทรชูนายอำเภอหาดใหญ่ค่ะได้สั่งการให้นายคทาวุฒิพิมพ์ศักดิ์ปลัดอำเภองานป้องกันเจ้าพนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนายพันธการรัฐรัตนรงค์นะคะปลัดอำเภอชุดปฏิบัติการพิเศษเคลื่อนที่เร็วเจ้าพนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดก็ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่กว่าสิบนายค่ะบุกเข้าตรวจค้นนะคะบ้านเลขที่ สิบทับสาม หมู่ที่ เจ็ด ค่ะตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะโดยการเข้าตรวจค้นครั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่ามีการสืบทราบนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีการจำหน่ายยาเสพติดให้กับวัยรุ่นในพื้นที่แล้วก็ยังเตรียมห้องเสพยาให้โดยเฉพาะอีกด้วยรวมถึงได้มีการจัดปาร์ตี้ยาเสพติดกันเป็นประจำค่ะโดยมีเยาวชนนะคะเข้าไปมั่วสุมยาเสพติดแล้วก็แวะเวียนมาซื้อยาเสพติดกันเป็นจำนวนมากโดยขณะเข้าตรวจค้นนะคะก็มีผู้ทั้งเสพผู้เสพนะคะที่จะพยายามนำไอซ์เนี่ย
ครับ
ทิ้งลงในโถส้วมคุณมนอมเพื่อทำลายหลักฐานเจ้าหน้าที่จึงให้ผู้ต้องหาตักกลับขึ้นมาด้วยนะคะ
<laughs> เอามาตรวจดู
เอามาตรวจดูค่ะ
มีเสี่ยครับ เห็นว่าเสี่ยอายุยังน้อยเลย
ที่สำคัญจากการตรวจค้นนะคะก็สามารถจับกุมนายปรเมศหรือเสี่ยนัทให้ทายว่าอายุเท่าไหร่
ครับ อืม อายุเท่าไหร่ครับคุณปลาครับ
ถ้าเสี่ยนี่หลายคนจะบอกว่าอายุน่าจะเยอะนะ
นน่าจะห้าสิบอัพนะ ผมว่านะ
ยี่สิบปีค่ะ
ยี่สิบปี
นี่เป็นเสี่ยแล้วนะคะที่ยอมรับหลายคนเนี่ยเขาบอกว่ายอมรับกันเลยนะว่าเสี่ยนัทเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งเลยค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของยาไอซ์ทั้งหมดด้วยรวมถึงเยาวชนหกคนนะคะเยาวชนหญิงสองคนอายุระหว่าง
ครับ
สิบแปดถึงยี่สิบ ปีรวมทั้งหมดนี้เก้าคนค่ะกำลังนั่งมั่วสุมเสพยาเสพติดกันในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆมีเปิดเพลงเสียงดังด้วยความสนุกสนานค่ะจากการตรวจปัสสาวะก็พบว่านะคะผู้ชายทั้งเจ็ดคนมีสารเสพติดในร่างกายทั้งหมดส่วนผู้หญิงสองคนไม่พบยาเสพติดค่ะตรวจค้นภายในบ้านอย่างละเอียดก็พบยาไอซ์ที่บรรจุถุงพร้อมจำหน่ายจำนวนห้าถุงรวมทั้งหมด
ครับ
สามจุดหนึ่ง เอ่อ สามจุดหนึ่ง เอ็ด กรัมนะคะ เอ่อ เครื่องชั่งยาไอซ์หนึ่งเครื่องถุงแบ่งยาไอซ์จำนวนสองร้อยถุงโทรศัพท์มือถืออีกสามเครื่องค่ะสอบสวนทางด้านนายปรเมศก็ยอมรับว่าเสี่ยนัทนี่แหละค่ะยอมรับว่า
เสี่ยนัทนะ ครับ
ไอซ์เนี่ยมีประมาณ ห้า กรัมค่ะ ที่เตรียมไว้เสพ และเมื่อรู้นะคะว่าเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมจึงพยายามนำไอซ์ทั้งหมดไปทิ้งลงในโถส้วม แล้วก็ยอมรับค่ะว่าจำหน่ายไอซ์ให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ แล้วก็กลางคืนเนี่ยจะมีการนัดนะเพื่อที่จะมาเสพยากันค่ะ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อหานะคะสำหรับเสียนัทหรือว่านายประเมศว่ามียาเสพติดประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครองก็คือยาไอซ์นั่นเอง แล้วก็จำหน่ายโดยผิดกฎหมาย และนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ค่ะ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนเยาวชนชายที่มีสารเสพติดในร่างกายเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งไปยังผู้ปกครองผู้ใหญ่บ้านนะคะรับทราบ และนำเยาวชนทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู ส่วนเยาวชนหญิงทั้งสองคนได้ให้ผู้ปกครองมารับตัวกลับไปแล้วค่ะ
อืม จริงๆถ้าเสี่ยนัทใจบุญนะ
อืม
ช่วงนี้เขาทำเป็นตู้ปันสุขนะเสี่ยนัทน่าจะมีตู้ปันสุขแถวบริเวณบ้านก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ในตู้ปันสุขนั้นแซมไปด้วยไอซ์ไม่แน่นะ
ค่ะ อืม
อ่าไม่แน่นะครับเพื่อเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่อันนี้ขำๆนะครับท่านผู้ชมครับ